เรามีแผนจะแกล้งให้มันใหม่มันวิ่งตามรถอะวิ่งตามรถอะซื้อของเสร็จจอยไปบอกทุกคนเลยนะให้วิ่งขึ้นรถเลย
เฮ้ย
วันใหม่มาแล้ว
เฮ้ยมันไม่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เร็วๆสิ
เฮ้ยจะเล่นจริงไง
ขนาดนี้แล้วพี่
เอ้ยอ้าว พี่
ไปไหนมาครับ
เยอะ
ไม่ทราบว่าตอนนี้
อุ้ยพี่คนเยอะ
กราบสวัสดีนะครับพบกับเต้ยช่องนิวเดย์นะครับวันนี้ก็เรามาอยู่ที่ไหนนะ
เลียบด่วนรามอินทราครับผม
เรียบด่วนรามอินทรามากันหลายคนเนาะเรามาเดินเที่ยวกันแล้วเรามีแผนจะแกล้งให้มันใหม่มันวิ่งตามรถอะวิ่งตามรถอะซื้อของเสร็จจอยไปบอกทุกคนเลยนะให้วิ่งขึ้นรถเลยนะรีบกลับเลยแล้วก็ให้มันวิ่งตามรถแล้วก็เราถ่ายเก็บ reaction ให้ด้วยเดี๋ยววันนี้ผมก็จะใช้ตังค์แบบล้างผลาญนะทุกคนตอนนี้ก็ได้มาแล้วเนี่ยเป็นพันแล้วเนี่ยแค่นี้เราจะมีเล่นมุกกันเล็กๆน้อยๆ
อันนี้เท่าไหร่คะ
ให้เป็นอย่างเสื้อ
ยืด ใส่นี่เลย ใช่ปะ ก็คือหน้าต้องสวย ถ่ายอะไรวะ
ลองแว่นนะอันนี้เรามาถ่ายเดินตลาดว่าเป็นยังไงไง
อุ้ยสวยอ่ะอ๋อทำคลิปเปิดคลิปยัง
เปิดไปแล้ว
รีวิวใช่ปะถ้าแกไม่นัดหนูก่อนนะ
นี่ก็เท่นะ เอ้าเป็นคลิปเรียวๆไป เรียวๆนะ
ถ้าแกเปิดคลิปไปแล้ว
เปิดไปแล้ว เท่ปะอันนี้30,000ฮะอันนี้ไม่ต้องไปตัด slow นะ slow เองถ้าทิมตาจะฮาปะ เอ้ย
เฮ้ย
ทำอะไรอีกแล้วอะ
เล่นเก
เกมอะไรอะ
ม Sweet Bonanza ไงจาก @th45 ไง
เล่นจังเลยนะเกมเนี่ย
ก็เล่นแล้วมันได้เยอะโบนัสมันแตกเยอะเนี่ยเห็นไหมแค่หนูเล่นได้แค่นี้หนูก็ได้โบนัสกลับมาแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริง
แตกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอแล้วพี่ต้องทำไงมั่ง
แต่ง่ายจริงพี่ถ้าพี่อยากเล่นนะพี่ add ไปเลยที่ @th45 บอกว่ามาจากช่อง New Day 100 คนแรกพี่รับไปเลย 1,000 point
เฮ้ย
แต่ถ้าใครไม่ทันอ่ะเขายังมีโบนัสอีก 20% ให้กับทุกคนที่สมัครไปอีกด้วย
ได้ทุกคนเลยดิ
ใช่มีบริการฝากถอนในระบบ AI แล้วก็มี True Money Wallet รองรับด้วย
อ๋อก็คือเข้าเซเว่นก็ได้เลยเนาะ
ใช่สนใจปะ
สนใจดิ
สนใจปะ
สนใจสนใจ
สนใจก็ add ไปเลยที่ @th45 มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ @th45 มีแอดนำหน้าด้วยนะคะไปเลยสมัครดีสมัคร
แอปทีอะไรล่ะ
@th45 ไง รองเท้าที่พี่จะเอาเหรอ
ไม่รองเท้าแตะเนี่ยสวย
รองเท้าแตะหน้าเห็นแต่ส้นสูง ตอนนี้นะคะ
คือตอนนี้ผู้หญิงเขาก็เลือกแบบเลือกเอาเลือกเอานะครับไม่ดูเงินในกระเป๋าเลยฮะตอนนี้
แหมตัวเองเสื้อ 800
เนี่ยเอาเนี่ย ว่าพี่ชอบไงเนี่ย
อันนี้แวะซื้ออะไรครับเนี่ย
ไปซื้อสายไฟฮะจะเอาไปฟาดหลังคนฟาดหลังคน
โอ้ชอบสาดิตซะแล้ว
เธอเขาให้เลือกระหว่างชุดดำกับชุดแดง
สีแดง
<laughs> ทำไมเอาสีแดงอะ
เฮ้ยรีบซื้อจะได้รีบกลับบ้าน ถ้าอย่างเสื้อเลยล่ะกางเกง
นี่เหรอ เอาไปถ่ายรูปสวยๆ
ครับ
นี่จ้า
อันละ40
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไปเลย
ครับ
ค่ะขายหมดนะคะยาย
5 minutes later.
โอ้ตอนนี้เราก็มาอยู่กับช่องฮอนโจ Channel นะครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่รายการอะไรครับเนี่ย
อาจึ๊ก
ครับอุ้ยอาจึ๊กเหรอผมหาตัวมานานแล้วเนี่ย
หายไปไหนคนนึงเอ็นดู
ผมชอบมากเลยเฉพาะภูมิกับช่องอาจึ๊กเนี่ย
สุดแล้วครับภูมิกับคนนี้
อันนี้ ถ่ายคอนเทนต์อะไรอยู่ครับเนี่ยต้องทำไงบ้างครับ
อันนี้เป็นคอนเทนต์เดินตลาดชิวๆครับ
ตลาดชิว
เรามีแผนจะแกล้งให้มันวิ่งตามรถวิ่งตามรถ
อยากกินยำอยากกินหอยนางรมไม่รู้เลยเดี๋ยวเดินดูก่อนอยากกินหอยนางรมเขาอยากกินแบบหอยใหญ่ๆอ่ะหอยเท่าฝ่ามืออย่างเงี้ย
ร้านแรก
อันนี้ขายแล้วครับเนี่ย
สาหร่ายฮะ
สาหร่ายอ๋ออันนี้มาจาก
สาหร่าย
ตรงมาจากทะเลเลยไหมครับเนี่ย
มาจากเกาหลีเลย
โอ้เกาหลี
มีกี่รสชาติครับ
มี3รสฮะชีสหวานมันเค็มแล้วก็มีรสเผ็ดเข้มข้นสไปซี่
มีรถบัสรถเบนซ์รถเก๋ง
นี่ประจำแต่เราก็ไม่ได้แวะครับวันนี้โอกาสได้แวะ
ครับผม
เอา
แวะนี่ไม่ได้แวะซื้อนะครับแวะคุย
ได้ไปโคให้หน่อยแล้วกัน
ได้
ว่าสาหร่ายของเราอร่อยถ้าไม่อร่อยก็บอกว่าอร่อยกัน
สมัยก่อนนี่ผมเล่นตลกอยู่กับเขา
คณะอะไรคณะอะไร
คณะเป็ดเชิญโน้ตใช่ไหม
อ๋อเป็ดเชิญยิ้ม
อย่างเสื้อ
เล่นเพอเต็มที่เลยยังไงให้ซื้อสลายหน่อยก็แล้วกัน
เฮ้ยนี่ฝากไว้ด้วยนะครับนี่ ของไปดูดอกกระโดนนะครับผม
โอเคขอบพระคุณ
โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับไปไปช่วยกันหอบดิ
ไปกลับบ้าน
ไหนบอกว่าอยากเดิน
แวะ
ไหนบอกว่าอยาก
เก่ง
อยากเดินไม่ใช่เหรอ
อยากเดินแล้วขี้เกียจเดินแล้วอยากกลับบ้านนอน
นอนหาอะไร
เออนั่นแหละกลับบ้าน
ไปยั่วอยู่ โอเคครับทุกคนตอนนี้วันใหม่กำลังเลือกเสื้อผ้าอยู่เดี๋ยวเราจะหนีไปรถเลยเนาะให้ทุกคนหนีไปรถเลยนะพี่มอสเดี๋ยวหนีไปรถเลย
บ้าไปทิ้งมันได้ไง
หนีไปรถเลย
พูดไปทั่ว
เดี๋ยวให้มันวิ่งตามรถเอา
ไม่ด่าหรอกจะโดนตกไหมล่ะ พูดถึงว่าเมียเนี่ยอย่าไปกลัวนะเนี่ยคาตีนพี่ทุกวัน
เตะโดนเตะอย่างเงี้ยเหรอ
พี่เหยียบให้มัน หลับเพลิน
เราไปรถเลยแล้วให้วันใหม่เดินตามไปทีเดียว โอเคครับตอนนี้เรามารอวันใหม่อยู่ที่รถแล้วครับนี่ครับผู้ร่วมขบวนการพี่แนนแหละพี่แนนคิดแผนนี้
อ้าวก็ไม่เคยแกล้งน้องไง
โอเคเดี๋ยวรอวันใหม่มาแล้วก็เราจะออกรถไปเลยนะครับ
จะดีหรือสงสารนะ
ใครตัวมัน
สงสารวันใหม่
สงสารเต้ยอ่ะรู้ชะตากรรมเลย
ถ้าสมมติว่าเกิดเป็นโกรธขึ้นมาทำไงถ้าแบบว่าไม่กลับด้วยอะไรเงี้ย
ก็เขาถามผมดีไม่กลับด้วยน่ะ ผมต้องการอย่างนั้น
มันนิสัยอย่างนั้นแหละ
หยอกหยอกเขาแกล้งเฉยๆเดี๋ยวก็ให้มันขึ้นให้วิ่งตามได้เข็ดนะ
มันเหนื่อยนะแค่เดินก็เหนื่อยแล้วให้มันวิ่ง
เราจะให้ขึ้นตอนไหนวังน้อย
เดี๋ยวนู่นแล้วตอนนี้เราอยู่กรุงเทพนะครับเดี๋ยวเราจะไปให้วันใหม่ขึ้นตอนอยู่บางน้อยนะฮะใกล้ๆนะไม่เท่าไรไม่เท่าไร
แค่หน้าตลาดเรียบด่วนไม่ไหว มันลีลาจะไปเข้าห้องน้ำ
เฮ้ยเธอน้อง
เฮ้ย เฮ้ย
วันใหม่มาแล้ว
เฮ้ยมันไม่มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เร็วๆสิ
เฮ้ยจะเล่นจริงไง
ขนาดนี้แล้วพี่
ไหนๆอยากลีลา
ล่ำ เร็ว
เอ้ยอ้าว พี่
ไปไหนมาครับ
เยอะ
ไม่ทราบว่า
พี่คนเยอะ
ออกกำลังกายหน่อยจะได้ผอมๆจะได้ผอมๆ
ไอ้สัส
จะได้ผอมๆ เฮ้ย
พี่
ไปเลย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  ให้ไปขึ้นบางน้อย จอดให้ก็ได้จอดให้ก็ได้
พี่ไป
ด่าใคร
คนมอง
เขารู้ว่าเราทำ YouTube ไงเขาเลยมอง
พี่ คนมอง พี่พอแล้ว
บอกรักพี่เต้ยก่อนบอกรักพี่เต้ยก่อน
พี่เต้ยครับ
รักพี่เต้ยนะครับ
รักพี่เต้ยที่สุดเลย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
พี่ คนมันเยอะไปแล้ว
ดังดังดัง
พี่เต้ย
พูดดัง
รักพี่เต้ยครับรักพี่เต้ยครับ
รักนะคะคนดีของฉัน
ว้าย
เป็นไงครับเหนื่อยไหม ไม่เป็นไร
คนเขามอง
เราจะขดไปไหน
คนเขามองหนู
น่ารักดี พี่แนนบอกว่าอยากให้มันใหม่ออกกำลังกายหน่อยจะได้ผอมๆกว่านี้
ไม่ใช่แล้ว
พี่แนนนั่นแหละ
วันใหม่จะเชื่อใคร
แล้วคือเสียง
เป็นไร บอกว่าจะไม่ต้องซื้อมาเยอะจะได้ไม่ต้องหอบฮะ
ไม่
มุกอะไร
แล้วเมื่อกี้หนูวิ่งมา มีคนหัวเราะโคตรดังอ่ะ
น่ารักดีปิดคลิปไปด้วย
ปิดคลิปอะไร
โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแมมมอสด้วยนะครับผม
เฮ้ย
เออว่ะไม่ทำได้นิวเดย์ไม่ทำได้จริง ไม่
Everybody shake it, baby.